ไปโปรดักต์นำเสนออีกหนึ่งคันนะครับอันนี้ Mitsubishi a c เ e n e r นะครับสวยๆเลยนะครับอันนี้มาที่ร้านนี่ทำพุ่มเบานะฮะกับปูพื้นครบชุดนะครับผมถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับอันนี้ทำเป็นสีดำยืนนะครับสลับด้วยสีครีมนะครับเพราะว่า,าสีครีมนี่จะให้กับเข้ากับบรรยากาศหลังคาเนี่ยผมถ่ายหลังคาให้ดูนะครับ แล้วเราก็ทําพุ่มบ่อแบบสวมช่วยรักษาบ่อเดิมไว้นะครับสีดํายืนสลับสีครีมได้เย็บสีครีมนะครับนี่นะครับนี่ก็ปปูกพื้นนะฮะฮาดีนะครับเก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับผมไทดูข้างหน้าแล้วก็จะมาข้างหลังแล้วครับพระรถคันนี้ทั้งหมด3ตอนนี่ด้านหลังนะครับเราทํากระเป๋า2ข้างซ้ายฝาไอซ้ายแล้วก็ฝาจุดสังเกตนะครับก็คืองานของเราเนี่ย นี่ที่ e, ถ่ายเห็นนี่นะครับนี่คือหนังหนาหนึ่งมิลเต็มมีฟองน้ำห้ามิลแล้วรองด้วยผ้าทีขอดประกบกันนะฮะใช้ทนทนนะฮะหนังหนังนะฮะแล้วก็ได้เย็บนี่ได้นรล่อนนะครับนี่ได้นรล่อนนะครับนี่ส่วนของตอนที่สองนะครับในตอนที่สองแยกส่วนนะครับเนี่ยแยกส่วนนะครับทางานได้ทุกอย่างนะครับนี่นะฮะตัวนี้ก็สามารถที่จะพับลงมาได้แล้วก็ไปตอนที่สามในตอนที่สามนะครับ ถ่ายให้ดูอย่างเงี้ยนี่ตอนที่สามนะฮะครบเซตเลยนะครับสีดำยืนสลับสีครีมได้เย็บสีครีมนะครับนี่หลังสุดนะครับปูพื้นหน้าดีเราก็ปิดเต็มอย่างนี้นะฮะแล้วก็ขึ้นมาข้างๆนี่ขึ้นมาข้างหลังนี้นะฮะให้ถ่ายให้ดูหลังสุดอย่างนี้นะครับมาด้านฝั่งด้านคนขับอีกด้านหนึ่งนะฮะนี่ครับนะสวยๆนะฮะเราเก็บงาน นะฮะอย่างปั้นนี่เลยนะครับนี่นะฮะทุกซอกทุกมุมเวลาเราพับขึ้นมาด้านนี้นะครับนี่ครับแล้วดูงานข้างล่างของเราเลยครับนี่งานข้างล่างของเรามุมโคง้งองศาเราก็ปรับขึ้นนะฮะูพื้น 5D นะครับตรงนี้ก็จุดของการล็อกก็ยังทํางานได้ปกติมุวองศาที่เอียงขึ้นนี่ก็เอียงขึ้นเราเก็บงานหมดไปถึงสุดใต้นโน่นเลยนะครับอ Mitsubishi เ x t e n อ e r นะครับนี่ครับแล้วก็มาด้านคนขับ นี่ด้านคนขับนะครับอ่านี่ข้างล่างนี่เราก็ปิดงานลงไปตามซอกล่างนะฮะแล้วก็โค้งมุมรับคขึ้นมากับสันของตัวนี้นะครับนี่อวอลขาบอกนะฮะแล้วก็ล็อกตัวเกี่ยวนะครับการลื่นแล้วก็มีหมุดทองเหลืองนะครับนี่หมุดทองเหลืองเป็นลิ้นนะฮะลิ้นสอดอย่างนี้อีกนะครับเพื่อป้องกันการเพยเนะฮะของด้านนี้แล้วก็นี่ส่วนของพักเท้าก็ปิดสนิทนะครับแล้วก็มาส่วนของ พัดแผน่นพลาสติกนะฮะลองกันศึกด้านคนขับนะครับใช้กันทนทนเลยอ๋อขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ถ่ายวิดีโอวันนี้สนใจสินค้านะครับโทรมาคุยขอได้0 9นน่นะครับดนเ้าย์0 8, 0 99, 95, 6, 37, นะครับ0 8 0 9 9 5 0 6 3 7ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ